กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะ ย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคณะกรรมการโรคติดต่อได้มีการประชุมและมีมติออกมา เรื่องของการปรับสูตรฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ สูตรใหม่ที่มีออกมาเข็มแรกใช้ซีโนแวค เข็มที่สองใช้แอสตราเซเนกา เข็มแรกกับเข็มสองจะห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์ ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นมีคำเตือนกันออกมาเลยจากองค์การอนามัยโลกเรื่องของการปรับสูตรวัคซีน ก็เลยทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกข้องใจสงสัย ดังนั้นช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันว่าการปรับสูตรวัคซีนจะส่งผลอย่างไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมีคำถามตอนนี้เข้ามามากเรื่องวัคซีนผสมนะคะ ว่าเป็นอย่างไรควรฉีดหรือไม่ควรฉีดนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องใหม่มาก เพราะเป็นข้อถกเถียงกันไปทั่วโลก แม้แต่ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ยัง แนะนำว่าไม่ให้ไขว้ <laughs> ไม่ให้ไขว้วัคซีนนะคะ แต่ถ้าจะฉีดวัคซีนผสมเนี่ยต้องให้อยู่ในดุลพินิจของแพทย์ของประเทศนั้นๆเองนะคะ ซึ่งประเทศเราประเทศไทยเราเนี่ยก็ คุณอาจารย์หมอยงเนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่ ได้รับตอนนี้คือทุกคนจะชื่นชมว่าเป็นคนแรกที่ออกมาพูดเรื่องการไขว้วัคซีน เพราะว่าท่านได้ทำงานวิจัยเก็บสถิติมามาก แล้วก็พบว่าถ้าได้ไขว้วัคซีนเนี่ยภูมิมันขึ้นได้เยอะกว่านะคะ เพราะจากที่เป็นจริงเนี่ย จากประสบการณ์ที่เราพบในเมืองไทยก็คือคนที่ฉีดซีโนแวคไปครบสองเข็มแล้วเนี่ยพอหลังจากสองเดือนเนี่ยเเราวัดภูมิต้านทานนะพบว่า เดือนแรกเนี่ยขึ้นสูง พอเดือนที่สองก็เริ่ม drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดลงไปก็ drop ลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเหตุให้บุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อแล้วก็มีเสียชีวิตด้วย ก็เลยเป็นที่มาว่า ก็มีการคิดว่าจะทำยังไงที่จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมัน boost ขึ้นมาได้ เพราะว่าตัว ตัวไวรัสเนี่ยมันแปรตัวเองเป็น variant ต่างๆ ซึ่งทำให้ดื้อต่อวัคซีนที่คิดค้นในช่วงแรกนะคะ ก็เป็นที่มาว่าตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเทรนด์ใหม่ว่า แนะนำให้ฉีดวัคซีนเนี่ยเข็มที่สาม หลังจากที่ฉีดสองเข็มแรกไปแล้วนะคะ ก็ยังเป็น แนะนำว่าสองเข็มแรกควรจะเป็นโดสเป็นเข็มเดิมอะค่ะวัคซีนชนิดเดิมแล้วเข็มที่สามเนี่ยค่อยเปลี่ยนซึ่งตรงนี้ก็จะระยะเวลาของแต่ละวัคซีนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะอย่างถ้าฉีดซีโนแวคก็หลังสองเดือนก็ควรจะ boost ซึ่ง boost ด้วยวัคซีนอื่นค่ะซึ่งไม่ใช่ซีโนแวคแล้วเช่นอาจจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือจะเป็นโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์เพราะเป็นเป็นแบบเดียวกันนะคะแต่ถ้าเผื่อฉีดเป็นแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งแล้วประมาณสองเดือนสามเดือนฉีดเข็มที่สองแล้วก็หลังจากนั้นอีกสามเดือนหกเดือนก็จะฉีด เป็น โมเดอร์นาหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องฟังกันต่อไปเพราะมันเป็นสถิติซึ่งเราก็ติดตามจากคนที่เขาใช้มาก่อนเราที่ต่างประเทศเพราะเขามีวัคซีนมากกว่าเรา แต่นอกเหนืออื่นใดก็คือต้องพยายามให้ทุกๆคนได้รับวัคซีนเข็มแรกให้ได้ก่อนนะคะอย่างน้อยเนี่ยคนที่ได้รับวัคซีนเนี่ยก็มีภูมิระดับหนึ่งแล้วก็มีงานวิจัยที่ผ่านมาเก็บสถิติก็พบว่าคุณหมอที่ฉีดซีโนแวคสองเข็มเนี่ยค่ะ ก็ยังยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยติดโควิดเนี่ยอาการก็น้อยกว่าติดน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยวัคซีนใดๆก็ได้เข็มแรกเนี่ยฉีดก่อน จากนั้นเนี่ยค่อยพิจารณาเข็มสองควรจะเป็นวัคซีนเดิมแล้วเข็มสามเนี่ยค่อยมาดูกันว่าควรจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้อไหนเพราะตอนนี้เนี่ยวัคซีนเป็นเรื่องใหม่มากออกมาประกาศแบบฉุกเฉินให้ใช้ก็ยังไม่รู้ว่าผลข้างเคียงระยะยาวเนี่ยจากนี้จะเป็นอะไรเพราะเราก็ทราบมาว่าอย่างแอสตราเซเนกาซิโนแวคก็มีเรื่องลิ่มเลือดถ้าโมเดอร์นาไฟเซอร์ก็จะมีเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจ อักเสบนะคะเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็บางคนพูดไปถึงยีนในอนาคตเราจะ เป็นโรค autoimmune ง่ายไหมจะมีการแปรเปลี่ยนเป็นมะเร็งง่ายไหมอะไรเหล่านี้ซึ่งมันต้องดูจากสถิติแล้วก็ติดตามกันระยะยาวแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดูแลตัวเองนะคะ หมอคิดว่าอย่าง เอช ไอ วี เนี่ยมีมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีวัคซีนที่จะปราบเอดส์ที่จะมาให้เพิ่มภูมิเอดส์แต่ทำไมเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยติดเพราะเราศึกษาจนเราเข้าใจว่ามันติดเพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์หรือสัมผัสกับสารคัดหลั่งหรือเลือดเราก็หลีกเลี่ยงสิ่งนั้น ใส่ ถุงยางอนามัยแล้วก็ไม่ไม่มีการสัมสอนทางเพศก็ทำให้มันลดลงขณะเดียวกัน โคโรนาไวรัสโควิดก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะคะซึ่งพอเรารู้นิสัยแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเรารู้มันติดต่อทางลมหายใจทางอะไรนี้เพราะนั้นแมสคงจะต้องใช้กันไปอีกนานนะคะแล้วก็จากมือถ้าเราสัมผัสแล้วมาขยี้ตามีจุดเข้าอะค่ะ แคะจมูกขยี้ตาเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราก็รู้ตรงเนี้ยเคล็ดลับสำคัญที่สุดเหนือวัคซีนก็คือการ protect ตัวเองแล้วก็ไม่ไปอยู่ใกล้กันมากคุยกันห่างๆหน่อย สัมพันธ์กันด้วยใจกับโชคดีที่เรามีมีพวกโซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยเราสามารถไลน์หากันคุยกันทาง โทรศัพท์ทำให้ไม่ต้องติดต่อกันโดยตรง ก็ยังถือว่าเป็นข้อดีที่โควิดมาในช่วงที่เรายังมีปฏิสัมพันธ์กันได้ทางไลน์นะคะ ทางโทรศัพท์ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะต้องติดตามค่ะ เพราะนี่เป็นเรื่องระบาดที่รวดเร็วรุนแรงแล้วก็มาเร็วนะคะ ก็ดูก่อนค่ะว่าจะต้องฉีดวัคซีนอะไรที่จะเป็นโดสต่อไป ข้อสำคัญมันจะมีวัคซีนเข้ามาทันไหม ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ